เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟัน เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสอนหล่อเทพิทักษ์นะครับผม
นุชสวยปุณกันค่ะ
ครับผมพบกับรายการไปกินไข่เต่านะครับ
จริงเหรอ สาระดีๆนะคะ บนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
<laughs> ใช่ครับเป็นรายการ
คือรายการของเรา
ใช่ครับผม
ค่ะ
วันนี้ที่เห็นเราหล่อเราสวยนะครับคุณนุชซี่
ค่ะ
รู้ไหมฮะว่าเพราะอะไร
วันนี้เหรอ ต้องไปเกี่ยวกับแขกรับเชิญอีกแหละ
ใช่วันนี้แขกรับเชิญมา
เราเตรียมตัวกันมา
แขกรับเชิญของเราเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษมากแล้วก็เขาค่อนข้างจะ มีฝีปากที่ แข็งกล้ามาก
เรียกได้ว่าวันนี้นี่เป็นปรากฏการณ์เลยนะหนุ่ม
ปรากฏ
ปรากฏการณ์
เป็น ปรากฏการณ์ในรายการของเราเลยที่เรียนเชิญแขกรับเชิญทั้ง3ท่านมาได้ในรายการ
ใช่แล้ว ใช่
เพราะถือว่าเป็นแขกรับเชิญแบบจะมาถล่มรายการเราเลยแบบตัวจี๊ดตัวจี๊ด
จี๊ดแย่แน่เลยนะเนี่ย
นี่เธอดูท่าทางแบบ
ฉันก็ไม่รู้จะโดบมายังไงแล้วเนี่ยหัวเหอฟูเลยเห็นไหม
ดูเพลียๆ เป็นเพราะเราบิ้วเธอเยอะหรือเปล่า
บิวเยอะมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะนี่พี่ทั้ง3คนเนี่ยนะ
เหรอ ฮะ
เราก็เคยแหมไปออกรายการเขา แต่เขาเนี่ยไม่ค่อยไปออกรายการใคร แต่เขาเลือกมาที่รายการเรานี่มันพิเศษมาก
ใช่ ใช่ซึ่งพี่ทั้ง3คนเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี่ดูมือผมครับท่านผู้ชม เป็น
อะไร
ระดับกราฟไง เขามีตั้งแต่ high level แล้วก็ลองลงมาจนถึง low level
อ๋อ 3คนสูงกลางต่ำ
ใช่แต่เราต้องคิดว่าก่อนที่เขาจะหาพวกเราเจอเราจะต้องไปซ่อนตัวกันก่อนดีกว่าไหมนุช
เซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์
โอเค งั้นไปเลยค่ะ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 1 แตกคอ
เฮ้ย
นี่มันหม้อแม่นาคนี่ แม่นาค
แม่นาคอะไรลูก
นี่หม้ออะไรอ่ะ
หม้อปลากริมไข่เต่าไง
อ้าวแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
หนุ่มกับนุชไปไหนอ่ะ
ใครนะ
หนุ่มอ่ะ
หนุ่มเหรอ
นุชอ่ะ นุช
ปัญญาอ่อน ตกไปหลุดเลยปัญญาอ่อนเปล่าใครนุชกับหนุ่มเขาจะไปอยู่อะไรในหม้อปลากริมไข่เต่าไม่มีหรอก
หรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่นะ
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อ
ไปหาก่อนอยู่ไหนวะ
ทางนี้ป่ะไป อยากอัดรายการแล้วเร็ว
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 2 เผาขน
แล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะหนุ่ม
ครับผม
อยากจะบอกว่าแขกรับเชิญของเรา 3 คนที่มาในวันนี้เนี่ย
ครับ
อายุรวมกันก็เหนือคณานับแล้วล่ะ
นั่นไง ไม่น่าเล่นขนาดนั้นเลย
ไป
วันนี้นะฮะ
เขามีแต่เปิดเกมคุยกันดีๆ นี่มาถึงผสมอายุซะแล้ว ทักสวัสดีค่ะสวัสดีครับอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวดิ 5 ปีไม่เคยมารวมตัวกันแล้วออกรายการ
ไม่เคยเลย
วาไรตี้โชว์ที่ไหนมาก่อน
ใช่
ก็ทักกันดีๆหน่อย
วันนี้มา
สบายดีไหมครับพี่เปิ้ล
ครับ สวัสดีครับพี่วิลลี่พี่เปิ้ลพี่หอย
เนี่ยทักกันแบบนี้
สวัสดีครับ
มาถึงรวมอายุ
สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ
รวมอายุเฉยเลย
วันนี้
จริงๆแล้วบอกได้เลยนะครับที่เราไม่ได้มาออกรวมกัน5 ปีแล้ว
ใส่แว่นหาคุณพ่อเรื่องอะไรฮะ
พอดี
คุณพ่ออยู่อ๋อเหรอฮะคุณพ่อมาด้วยป่ะครับ
ขอดูแววตานิดนึง
จริงๆที่ไม่ได้ออก5 ปีที่ไม่ได้ออกด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องดีๆที่จะไม่
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
เคยออกด้วยกันแต่เรื่องร้ายๆก็มีออกด้วยกันอยู่ตลอดเวลาขึ้นหน้า
เช่นอะไรฮะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่อง
หนงหน้าหนึ่ง
เช่นอะไรครับ
ร้าย
โอ้ยครับ
ทะเลาะกับพี่หม่ำบ้าง
เอ้า
เอาให้หมด
อะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเราออกร่วมกันก็ไปที่รายการพี่สรยุทธ์ฮะ
ครับ รายการอะไรครับ
รายการ
เรื่องเด่นเย็นนี้อะไรประมาณนั้น
ไอ้นี่คนเดียว
เพราะพี่สรยุทธ์ก็ทำหลายรายการ
ไม่
นะ
เฮ้ยผมไม่ได้ไป
เดี๋ยวดิ
ทำไมฮะ
พี่สอนยุทธทำรายการอะไรบ้าง
พี่สรยุทธ์จำเรื่องเย็นเด่นนี้
เรื่องเย็นเด่นนี้แหละเรื่องเย็นเด่นนี้
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยไม่เคยออกรายการทีวีมันตื่นเต้น
ให้ได้ นี
ตื่น่เต้นอ่ะดูดิ
เอา นี่ เอาให้ได้เอาให้ได้เขาทำรายการอะไรพี่สอนยุทธ
อะไรเรา เรื่องเราเช้าไหมล่ะ
เอ้
เรื่องเราเช้านี้เนี่ยก็เยอะ
ย โอ้โหเรื่องมันสมองพี่เราแบบ
เออ
คิดเงินมันแบกทับแล้วความคิดมัน
แต่ละเรื่องเนี่ยคือแบบว่าเราที่จะออกเนี่ยจะต้องเป็นรายการหรือประเด็นสำคัญเท่านั้นเราถึงจะ
อืม อืม
ครับ
มาออกอย่างวันนี้เนี่ยเรามาได้รับเกียรติมารายการ
อืม
หันไปอ่านชื่อด้วย
โอ้ โห
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอ่านให้ออกด้วยนะ
อะไรอีปริกอะไรเนี่ย
ปลากิม
อ๋อปลากิมเหรอ
กริม
อ๋อ
เป็นป
ปลา
อ่าน
ริกไปแล้ว
กิมไข่เต่า
อีปริกไข่เต่าอ๋อ
ครับเมื่อกี้นุชถามครับพี่วิลลี่ถามพี่วิลลี่ดีกว่านุชถามว่าสามคนนี้เขา
ครับ
ครับ
มารู้จักกันได้ยังไงอะหนุ่ม
อ๋อ
เริ่มต้นตรงไหนครับพี่วิลลี่
เดี๋ยวต้องเท้าความตอนนั้นพี่วิลลี่เป็นพระเอกนายแบบ
ย้อนกลับไปกี่ใช่
แล้วก็พี่หอยก็ทำอะไรอยู่ตอนนั้นนะ
นุชบอกว่า
ตอนนั้นก็
เป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์รายการร้องเพลงด้วยป่ะตอนนั้นอะ
ไม่ ไปอยู่ยุทธการขยับเหงือกเป็นน้อง
ยุทธการ การสอง
เป่าส่งเป่าแซก
เล็ก
อ่า
เก่งอันนั้น
ใช่
พี่วิลลี่
ใช่
วิศวการบิน
จบวิศวกรรมการบินมา
ครับผมนี่นะ
ค่ะ
โอ้โหเป็น
รู้ดีกี่ปีที่แล้ว ที่รู้จักกัน
10กว่าปีครับ
ผมกับพี่เปิ้ลเหรอครับผมรู้
ที่เจอกันตอนนั้นนะฮะ
ตอนนั้นอ่ะ12 ปีที่แล้ว13 ปีที่แล้วแต่ผมรู้จักพี่เปิ้ลมา20
12 ปี
ปีแล้ว
เพราะอะไรฮะ
เล่นหนังด้วยกันของอาภรณ์พจน์
มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนี่หนุ่ม
เล่นหนังอาภรณ์พจน์กับหมิว
ทำไมพี่รู้จักกับเขา
เรื่อง
เรื่องอะไรนะอะไร
นานเพราะอะไร
พันยาแม่มดยอดยุ่งแล้วก็หนุ่ม
อ๋อ
เพราะอะไร
สาวอะไรอย่าง
พี่เปิ้ลเป็น
วะ
นี้เลย
อะไรพี่เปิ้ลเป็นอะไร
อย่างเงี้ยเหรอ
พี่เปิ้ลเป็นตัวประกอบ
พี่เปิ้ลเล่นเป็นอ๋อ
อ๋อเป็น
เฮ้ย
เห็นไม่ค่อยเห็นน่ะ
คนอีกระดับหนึ่ง เห็นไหมเป็นคนอีกระดับหนึ่งอะ
โอ้ยระดับนั้นเขาฮอตเลยนะเขาฮอตเลยนะ
เป็นคนอีกระดับหนึ่งที่จัดได้ว่าต้องถือว่ามีความสำคัญกับภาพยนตร์มาก
ถูกต้อง
เออ
กว่าจะเข้าเรื่องนี้
ไม่ควรจะไปดูถูกเขาผมหมายความ
เป็นแรงขับเคลื่อนของภาพยนตร์เรื่อง
ตอนนั้น
ใช่
นั้น
พี่เปิ้ลเขาฮอตมากเลยนะเขาพีคสุดของเขาแล้วตอนนั้น
เออ
โอ้ย
ใช่
ก็คือ
นี่
ทักยังเคยเจอกันมาก่อนจากการแนะนำของพี่ติ๊กกับพี่กิ๊ก
ดาวเด่นมหาลัย
ใช่
อันนี้เขาก็ดาวเด่นจากอเมริกา
อืม
อันนี้มาจากไหน
พระเอกรูปหล่อ
วิศวกร
คนเนี้ยแล้วคนเนี้ย
การบิน
เขาเป็นน้องเล็กขยับเหงือกไง
อะ อันนี้มันหากินอยู่ตามตอหม้อแถวดินแดง
ตัวอะไรอะ
ใช่
มันเป็นหอยเชอรี่
อืมใช่
คอยเกาะกินนาข้าวนาข้าวล่มหมดเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ลองตอหม้อใกล้น้ำ
บ้า
เพราะตระกูลมันทั้งนั้นแหละ
อุ้ยพี่หอยรู้จักคนแรกพี่หอยเนี่ยรู้จักคนแรก
นี่เขาอยู่อักษรผม
จริงเหรอ
อันนี้ก็เด็ก
ศิลปกรรม
เล่า
อักษร
อ๋อนี่เด็ก
ซิ
จุฬานะฮะ
เด็กสถาบันเดียวกัน
อ๋อ
อักษรจุฬานี่
นี่
ไปทำอะไร
ศิลปกรรม
เขา
ครับที่
จุฬา
ประธานเชียร์ของคณะศิลปกรรม
คณะ
เน่
อ๋อ
แล้วเขาไปยุ่งอะไรคณะ
เขายิ่งใหญ่
เป็นเห็น
อักษร
มาก
เตี้ยๆอย่างนี้เป็นสะพานเชียร์นะครับ
ประ
ประธานครับ
ธานไม่ใช่สะพานเชียร์
ประธานเชียร์
ไม่ใช่เยี่ยวๆนะครับคนนี้ฮะ
ขอโทษนะครับผมได้เล่น love scene กับเขาคนแรกนะครับในสมัย
เออ
จริงว่า
เรียนจริงๆ
จริง
เหรอ
เล่นละครกันในจุฬาวิชาการเขาเล่นเป็น
ใช่
ผมเล่นเป็นเงาะ แล้วเขาเล่นเป็นรจนา
หูยคน casting
ใช่
love scene
เก่งนะ
โอ้โห
ไม่เป็นเงาะ
คือ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ไม่มีอีกแล้ว
จริงว่านุช
ไม่มีอีกแล้ว
หมายความว่าไงเนี่ย
แล้วมันชื่อเรื่องอะไรนะมันชื่อเรื่องอะไร
จริงว่า
เงาะป่า
จริง
ชื่อเรื่องอะไรนะเงาะ
เงาะป่า
เรื่องอะไร
เงาะ
ป่า
นะเงาะ
สัง
ป่า
อะไรนะ
ทองสัง
ใคร
สัง
ทอง
กำกับใครกำกับ
ทองใครกำกับพี่หอย
เรื่องของเขาเรื่องของเขาไม่ต้องยุ่งหรอก
ครู ครูอ้อยไอ้ครู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีไม่มีไม่ต้องยุ่ง
ไม่มีเป็นพวกรุ่นพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รุ่นพี่รุ่นพี่
อ๋อละครทีสิทธิ์วิจาร
พี่
จับมือ
นิพนธ์
อุ้ยแต่คนดูเต็มหัวล้อตรึมเป็น comedy เป็น
จับมือ จับมือเลย
comedy
โอ้โห
ได้กอดไหม
จับไม่ได้กอด
หอมแก้มไหม
ไม่ได้จับมือ
ไม่ได้
จับมือ
ถือว่า love scene แล้วจับมือถือว่า love scene แล้ว
นี่พระเอกคนแรกของเรารู้ป่ะ
ในชีวิตนุสบาเลย
ใช่
โอ้โหตาย
แล้วรู้จักเป็นไงครับพี่วิลลี่รู้จักกันตอนแรกนี่คือว่าจะทำรายการด้วยกัน
ตาย
นี่เลยอยู่หลังสวนพี่ติ๊กนัดมาบอกว่าวิลลี่มาเจอกันหน่อยผมรู้จักพี่เปิ้ลอยู่แล้วก็เจอ
พี่ติ๊ก ครับ เจอกันก็ทักทายกันเฮ้ย
พี่ ทักทาย
มีงานเปล่าวะ
ทำบริษัทด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
เพราะพี่เปิ้ลเขา
ก็เอาเลย
แต่รู้ไหมฮะว่าเขาจบทางด้าน เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง
เรารู้ว่าเขาจ
ละครอะไรเงี้ย
บแต่งหน้าจากอังกฤษมา
ใช่เขาไปเรียนแต่งหน้าที่อังกฤษ
ทำเล็บด้วย
อืม
แล้วก็ตัดขนหมาพอใจไหม
เรียนที่อังกฤษนะตัดขนหมาที่อังกฤษนะ
เรียนอังกฤษนะ
ตัดเล็บด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่หมาไทยนะหมาไทยตัดไม่ได้นะต้องหมาอังกฤษเท่านั้นนะ
ดูมันจั่ว status กูแต่ละเรื่อง กูตัดขนหมาจากอังกฤษพอใจไหมล่ะ
ใช่ ตัดขนหมา
ก็ไปมาจริงๆ
ชอบไหมอ่ะ
บอกเขาสิว่าไปมาจริงๆเราก็ไปจริงๆ
ไปจริง
ไปมา
อังกฤษเจอกับอเมริกาก็ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ขายเป็ดอยู่
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
แล้ว
อยู่แล้ว
กัน
มาเจอคนนี้อีกคนหนึ่งที่พี่ติ๊กกลิ่นสีแนะนำให้
ใช
คนนี้รู้จักกันตั้งแต่ทำรายการแล้วใช่ป่ะ
่
ใช่
ก็ตอนเริ่มทำอ่ะ
JSL
JSL
อ๋อเคยเจออยู่แล้ว
นี่พวกเรา
นี่พวกเราลูกศิษย์ JSL หมดนะครับ
คนที่ พูดง่ายๆนะใครก็แล้วแต่ที่อยากเปิดบริษัทนะต้องผ่าน JSL มาลองไล่คนมาสิทุกคนผ่าน
ใช่ครับ
JSL มาหมดเลยนะ
JSL ไม่ใช่บริษัทผลิตรายการทีวีอย่างเดียวแต่เขาเป็น
อืม
Academy นะฮะ
ใช่
ที่ผลิตบุคลากร
Academy อะไรครับ
สถาบัน
รายการวิทยการขยับเหงือกนี่
Academy โปรตุเซีย
ก็
ไอ้นี่ก็จะจริงจังอย่างเดียวเลย
เห็นเชื้ออะไรสักอย่าง
พี่วิลลี่เราเองได้เจอพี่หอยครั้งแรกรู้สึกไงฮะ
ครับ เจอกันในรายการแต่เราไม่ได้นึกว่าเราจะมาหุ้นกันหรอก
ไม่เจอกันครั้งแรกรู้จักอ่ะ รู้จักเขาอะจริงๆ
เพี้ยเลยใช่ไหม
โอ้ย
คุยกันถูกคอเลยไหมคะหรือว่า
ไม่คุยไม่คุย
ไม่คุยไม่คุยเลยต่างฝ่ายต่างไม่
ไม่คุย
โอ้ย
คุยกันเลย
ไอ้นี้ก็
ไม่คุยเฮ้ยเขาถามกูมั้งดิกูดิ อะไรอ่ะ ไอ้นี่เขาพูดกันอยู่คนเดียวเลยไอ้นี่เขาคุยกันสองคน
เขา
พอเขาถามเขาก็เขาตอบสิ
เสียน่ะ เอ้า
ให้เขาตอบเองทำไมเล่าเขา
เขาจะทำรายการด้วยกัน
ถามเขาไม่ใช่ถามสอง
ถามว่านี่
เขาจะทำรายการด้วยกัน
คน ถาม
รายการเปิ้ลหนุ่มกระชุ่มกระชวย
ไม่เอาหล่อโล้นโกนที่ไหนนี่แล้ว ถามนะถามชีวิตเขานะ
เขาถามตอบได้ตอบ
เอาก็ตอบไปดิ
ไม่ ค่อยเพราะว่าเขาเป็นพระเอกดังมากตอนนั้นจำได้ว่าเล่น
อืม
รักเดียวของเจนจีราเพิ่งบวชเสร็
อ
อ๋อใช่
อืม
จ
ืม
ใช่ใช่
มาเล่นกับน้องจอยศิระพง
ครับ
อ่า
โชค โอ้โหไม่กล้าคุยหรอกเพราะว่าเขาเป็นพระเอกเราเป็นแค่ตัวตลก
ครับ
อืม
เราเจียมตัวพอสมควร
อืม ครับ
ตัวตลกหรือตัวตุ่น
อืม
ตัวตลกเขาถามผมนะ
เหรอ
<laughs> แล้วยังไง
พี่ไม่กล้าคุยแล้วยังไงคะ
แล้วพี่วิลลี่ล่ะครับ
ก็เรา ตัดสินใจว่าเพราะจริงๆต่างคนต่างไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วว่าจะเปิดบริษัทด้วยกันทำยังไงบ้าง
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ก็ตัดสินใจว่าโอเค ในเมื่อก็มันเป็นสามคนนี้ก็เปิดเลย
อืม
อืม
ไม่มีใครเชื่อมาก่อนว่าพี่ๆเราสามคนนี้นะนุช
อืม
จะเป็นเพื่อนสนิทกันได้
อืม
อืม
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่มี
พี่วิลลี่เป็นไงพี่เปิ้ล
เอ้า
ไม่เห็น
เฮ้ยไม่เคยดูรายการเขาเหรอเวลาเขาถามว่าผมเป็นไงพี่ก็ต้องมานั่งว่า
เป็นยังไง ลักษณะนิสัยพี่
อ๋
ผมเป็นยังไงบ้างแล้ว
วิลลี่
อ
เดี๋ยวพอเขาถามว่าพี่เปิ้ลเป็นไงเดี๋ยวผมจะว่า
เป็นไงเวลาสมมติเวลาเราคุยงานกันสามคน
เป็นยังไง
นี่แหละครีเอทีฟชั้น
เออ
พี่
หนึ่งของเมืองไทย
<laughs> ฮะ
เปิ้ลมองพี่วิลลี่เป็นไงเป็นนายหรือเปล่าเป็นเจ้านายเราที่ให้ลงทุน
คือ ไม่นะ
เรามองเพื่อนร่วมงาน
เป็นพี่ว่าเป็น
พิธีกรคนหนึ่งที่ต้องทำตามเราเพราะเราเป็นครีเอทีฟ
ใช่
อืม
พี่ <laughs> เดี๋ยวดิ
ไอเชื่อคนง่ายไอเชื่อคนง่ายเขาบอกมันจูงไปทางไหนก็ไป
ไม่ด้วยความเป็น
ฉัน
บ้า
เพื่อนด้วยความเป็นเพื่อนเราเป็นพี่ใหญ่สุดอะเรามองน้องคนนี้ยังไง
รู้ ใช่ฉันกำลังรอเธอพูดจบอยู่ คือฉันกำลังจะบอกเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนทั้ง เพื่อน
เพื่อน
เป็นทั้ง เขาเรียกหุ้นส่วน
คุณส่วน
เป็นเหมือนน้อง
น้อง
เป็นพี่ชายในตัวด้วยนะ
ครับ
โอ้โห
บางครั้งเนี่ย
อืม
แสดงว่า
รู้สึกเป็นพ่อเลยล่ะ
โอ
โอ้โ
้
ใช่
ห
ใช่เพราะว่าเขามีอะไรหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้
เขาเรื่องเอาราวขนาดนั้นเลยเหรอคะ อืม
ได้แอบมองแอบลอก อะไรอย่างเงี้ยเช่นวิถีชีวิตการดำเนินเรื่องของครอบครัวความรักครอบครัว
ห้องจะค่อนข้างสมบูรณ์
ใช่ความเป็น
อื
Family Man อะไรพวกเนี้ย
ม
ใช่
อะไรที่เราเรียนแบบเขาได้เราเรียนแบบหมด
เรียนแบบ
อะไรที่เขาไม่มีปัญญาเหมือนเรา
พี่
ครับ
เอาตา
ผม
ทำตาเล็กลงมา ไม่ต้องจ้อง
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ไม่พี่อารมณ์มันมา
โอเคได้
อินอยู่เขาอินอยู่
ติวติว
อย่างเช่นการมีลูก
อ๋อ
อย่างหรืออย่างเช่นการมีครอบครัวที่สมบูรณ์เงี้ยพี่ก็เรียนแบบเขา
อย่างเช่น
ครับ
ส่วนเรื่องการมีลูกเงี้ยเขาอะต้องมาเรียนแบบพี่
อืม
เรากล่าวกันไว้เลยนะครับนุ
เพราะพี่
เขาต้องมาปรึกษาพี่
สบา
จ้ะ
เปิ้ลเพราะว่าพี่เปิ้ลอะ จึ๊บเดียวได้เลย
อันอย่างนี้หลายๆคนมีคน
ได้เลย
จึ๊บ
ถามนะเดี๋ยว
ครับ
ฟังกูบ้างนะครับ